ไหนทำไมได้เยอะจัง อุ๊ย อันนี้ลูกอะไรลูก
ลูกหมา
อุ๊ย
ลูกหมา ลูกหมา
ลูกหมากเหรอ ใช่เหรอ ไหนมาให้แม่ดูดูหน่อยค่ะ
No
แม่ขอดูหน่อยเร็ว
ได้นี่
นี่ขอบคุณค่ะ
นี่
ลูกอะไรนะ โอ้โห โอ้โห ว้า
อ้าว
ว ว้าวพี่
ได้เลย
โอ
อยู่ไหน
้ ว้าว
โน่อยู่ตรงใต้ต้นไม้ตรงสนามฟุตบอลจะมีอีกเยอะเลย
โอ้ เยอะมากอ่ะน้องพั้นช์หักไหมคะ
ว้าว
หักไหม
หาไม่ได้แบบ
หักได้ไหมคะ
เย่เย่หาได้แล้ว
เย
เอาอีกเห้รอเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วไหน
อืมเยอะเลยน้องพั้นช์ได้มาเยอะเลย ว้าว
ว้าว
ฉันจะเอาไว้กวาดใบไม้กวาดอะไรนะ
เอาขับพันเหรอ
เรื่องอะไรอ่ะ
ว้าว กวาดอะไรน้องพั้นช์เอาอะไรกวาด ไหนดูซิ อุ๊ย กวาดอะไรเอ่ย ไหนไม่กวาดแล้วนะ
เออ
อ่ะเด็ดเยอะๆป่ะ ไปมาดึงมาดึง มาดึงทำเป็นไม้กวาดเยอะๆป่ะ นี่ค่ะ อ่ะมาดึง
อันที่เอาให้
ฮะ
อาแม่อะอืม
ให้พี่เอาให้เหรอ
พี่กินมาแล้ว
ฮะ เดี๋ยวโดนมือนะ อย่าลูดลูกระวังระวังค่ะ ไม่ลูดนะ ไม่ลูดนะ
เอาอันนี้
ไหน อ่ะดึงทำเป็นไม้กวาดเยอะๆน่ะ
เอาอันนี้ ว่า ไม่ เออ นี่ขับอันนี้
เย
นี่
้
ทนโย ทน
อือหือ
เมนทน
ยังอาบแดดไม่พอเหรอลูก
ว้าว
โอ้โห โอ้โห ตึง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  ตึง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  อ่ะเต้นโชว์เลย เต้นโชว์เลยเรา เอ้ย
อะไรดูมา
อ่ะเต้นเลย ตึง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 
เอา เอาอะไรอยู่ อะไรตัวแบบนี้ตัวตัวนี้ลง อ๋อพี่เอาเจ็บอีกแล้วตอนอันนี้ อันนี้
พี่เก็บอะไรคะ
เจ็บมาก ทน อ้าวดัน
ไหนเยอะจังเลย น้องพันธุ์ได้เยอะจังเลยอ่ะ
อ๋อขอพันอ๋อนี่ดูพี่มาดูนี่แล้วเย้เย้ มาเห็นดูนี่ค่ะ
โน่นพี่ตินไปโน่นแล้วนะพี่ตินน่ะพี่ตินไปโน่นแล้วน่ะ
พี่ตีไปไหน พี่ตีทำอ่ะ
โน่น
พี่ตีไปไหน
พี่ตินไปทางโน้นแล้วค่ะพี่ตินไปเล่นโน่นแล้ว
นั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ว้าวพี่มาแล้ว พี่เอาตัดมานั่น ดูมีด้วย ว้าว ว้าวตาเล็กด้วยเหรอ
ว้าว
เย้ ติดตั้งเย้
โอ้ได้เยอะเลย
ตอนนี้ทำงาน อ๋อพี่จะไปไหน
พี่ตินไปแล้ว
คะ
พี่ตินเดินไปโน่นแล้วค่ะ
พี่ไปไหน พี่จีเอาจะมาต่อจะมาต่อ
โอ้ อะไรคะ
จะมาต่อ ทำไม
อะไรนะคะ
อ่ะอันที่ว่าอันที่ว่า เดี๋ยวที นาที ถ้าเป็นชนเป็นชน
ตึงตึง ตึงตึงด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 ึง
นี่เขาจะเป็นชน
ไปยัง
ชนก็
ไปยัง
พิงพิง ชน ถ้าเป็นเรือพี่วี ว่าว่าเอ้าเรือพี่วีอยู่ข้างใน เดี๋ยวจะรู้ว่าว่า ว่า
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทางนี้สิ
บ๊ายบาย โอ้โอ้โอ้ยม
จริงจริงๆเลย
อยู่ไว้ อยู่แต่อ้วน